สบายดีแล้วก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กับพบก,กับช่องดิมนะสาวน้อยอร้องซานวันนี้นะคะน้องดิมก็สเอาลดอยู่ทั้งหลังนเนาะไปหาพ่อซึ่งพ่อไปคุณดินต้นหมกเพชรท่าอยู่แถวอาสวนแล้วเนาะนแถวสวนทั่วแหละทุกคนได้หักเนนสคุณอ่าต้นมะเพชรเนาะเนีเพื่อให้แบบอันงามคนเก่าแล้วก็สเอาฟุ้นไปใส่เนาะน้องด้าวันน้องดิมสิอยูดิมไป น้องดาเคปกันเลยเปลี่ยนกันไปกันเลยทุกคนใช้ล้อหั่นมิดน,นะไปทุกคนเปลี่ยนกันสุกเอาหน้าทุกคน <laughs> ตอนไปและสุกตอนไม้สุกโอ้แล่นไว้แหละเธอเป็นซูเปอร์แมนหรือ,อยังดีกว่ายังอยู่กันนี่น้องกุ๊กกิ๊กคนเค้ก <laughs> ไปเป็นไรเล็นไรเงี้ยไปไปใส่มาอยากไปยังไป <laughs> ไม่ใช่嘛าก่งกช้ยางไบด์นะว้ามือดำหมดแ้วพืนอ่อแ้วพืนอ๋อเป็นหลายเนาะเอาฟืนเอ้ยเอาเอาฟืนใส่เดียเพดพาไปด้ลยไปเล่นไปเลยอ้าว อ้าวไปทุกคนไปเจอกันตอนใกล้หอดเีนะเพราะตอนนี้ก็ใกล้หอด้วยพอาะจขึ้นนี่ไปแล้วก็ฮอดเลยเนาะไปไปกันเลยไปเอาไปนี่ข้อส่วน้วทุกคนเนาะไปเดี๋ยวมาละมาเลยกันมาหามเชื่อกันใช่ไหม ทุกคนพอแล้วเนาะคูณดินไม่ท่าแล้วทุกคนสวัสดีคุณดินเหลืองเลืคูณดินโอ้พะวงเพชรงามอ่ะเนาะนา่ใช้คูณชุดนี้คือชิ่งงามอยู่กำลับเป็นดอกกำลับเป็นดอกเนาะกพลังเจอดอกเจอดอกแล้วก็เป็นมากเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นมากน้อยๆน้องซ้ำหักเด้อเบิ่งน้องได้ฮิตคิดเป็นบ่อน่ะ อย่าเทเทปอเป็นติ๊ทุกคนลงดาอ,อ้าวเป็นกำลังใจให้บึดจำบดอ้าวบุดูใจให้องดองดาเลยนะครับเรับมีแต่องดากัเดีเนาะวานองดาเอนะาไม่ต้องัต้องดีไม่ต้องดีเอาที่กินจุดจุดดอันั้นเ่เอาแบบมาห่วยเถอะนี่เน,นาะพ่อเนาะ ุกคนพอแล้วเห็ดคือสีเมยพอตรงเล่นโอ่งเล่นโอ่งปั่นรถไฟว่ะป่าคนบึกงันนี้นัเงียบเสียลยวะขี่ไปใส่แต้วนี่ชนน้ำเปนบ่อเหรอใส่แล้วก็ขดน้ำถ้าใส่บูดน้ำมันตาย้าพ่อมาขลุ่ขลักมากเลยเนาะมากนี่บบโงา

สองสามสี่ห้าเป็นยงงบ้าน้กองหเจ็ดแปดสิบเอสสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเ

สิแปดสิเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอห้าสาห้าส่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแห้าเก้าห้าสิบก้าอันนี้เริมจาหน่งไป่อน้ห้าสิบ้าาตรงไหนก่อนะมานบนั้นแล้วพอถามห สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮ้ยอันนี้มันทักอันตู้หรอว่าลูกมานับอย่างเพราะบอกนับติต้นออกผิดมาเดี๋ยวนองกดสิผ่านนับอีก<ม>แตนนี่มันต้นอันทักทักตู้วบกอีตู้อะแม่มมนว่าคลายออกมาเดี๋ยวน้องกดสินับหน,นึ่งสองอนนสาม,สามพี่ทุกคนเออหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจแปดเก้าสิบพุ่งชี่ออกมากละสองสิบสามเบบแทงเจพุ่นแม่แห่งยืนเป็นมากพ่อเป็นอย่างคือว่าเป็นเขียวแบบแก่ๆเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิห้าส นีอ mm ้ออกมากแล้วหนักเพชรนี่ว่าคือสิเพชรแหละบุงมากเนาะสามเมตรสามสองสามสามสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามหกสามเก้าสี่สิบสี่เอสี่สองสี่สามสีกปเก้าสี่องสี่สามสี่สิบสี่เอสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เกห หกสิบ <60 S 2> ต้นนะทุกคนเนาะรวมทั้งมืดโอเคทุกคนน่สรุปว่าหกสิบต้นนะมทั้งมดเนาะหกสิแล้วมาบวกนี่เท่าไหร่กอ่อห้าสิเกก็เป็นร้อยร้อยอันสิบสเกาะทุกคนนม่บอ,อกเ่รเอ้ยไม่ละร้อยสิบก้าสิบเกว่าอันนี้าห่า ห้าเกม่ละร้อยร้เก้าทุกคนาชรเกียวนี hmm. ้เซทุกคนมาเ่ที่แม่เอานดำร้สิบเกยเหลือจากนฮะไปุ้่นเซ่ทุกคนดำดำดเาุณนเ่ไดไปทสีเยองด้านอะ่างนถามวันนี้ ล้องได้ห่านหลายก็วมุะหางควนหลายตัวมีไก่ลงนี่ต้มอู้ออกเลยไอ้หูกันทีมจะมีุดท้ายทักีขลุกใช่เลยเอ๊ะไอดิมอุ้ยทำให้ชื่หัวแม่เราพยียาม อ้าวว่นฝูยอันนี้มันเล่ะแล้วมันทึกยอดมันกระตายกว่าฉันไม่รู้ค่ะเปลี่ยนกันคู่ละคู่เอาทุกคนโอ้วให้พอกันเลยกเธแล้วไวมันผู้มีใส่อีกเปล่าวันนี้่ะเปล่าพอตรงนี้พอพอุ้นหน่อยพูด,ดว่าหลายจริงไวา ใหญ่ก็พอน้อยก็พอลองปัเออกได้ทุกคนีเอาไปดันทินแต่ลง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 แบบที่ชอบสบอ ล้องหักเานที่ตาเร็วมากอยุดด้ยอ๊ยาวอาวต้องนึกว่าสิมาหาเผาสวยบอแล้วพอวะ่อผอบุนเ่าวะหรืออย่งวะ วันนี้ว้าชิบอเนี่ยต้องยิงลูกชิบอเนี่ยเหรออ๋อ,อ,อ,อบ้าเบากันนะทุกคนนะว่านักเบาก็ <c oughs> ใช่เลยอุ้ยพ่อลืมคูนอันนึงเ,เอ,อ้ยแม่พ่อเคยกลับมาขู่ไว เฉลยเฉลยเอาอันนี้ใจล้วโอเคโอ้เสียหลายขนาดได้แล้วตัวนั้นนะมาอใส่มือเลยทุกคนหลายโบสถแบงแบมูได้สัวมึงมูแน่ใหาคิดที่ต้องกินหลายวข้อ่าทุกคนเคนเปิดเพลงเสียงดังดัง ้ะได้กับบ่ติ้นใช่เพลงหุ่นได้เนาะว่ามพวลูกสลากพอติ้นเหรอเอวันลูกสลากลูกสลกางติ้นไปใช่หรอน่นติ้นวะนะไปใช่ซะไอ้มูได้พ่อมูกับเบื้องซองกันกัน <S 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 S S: ยังมีความสุขเนาะใส่เวตีนต้องมีความสุขงันน uh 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 ี้ใส่เวตีนไปมีความสุขตอนงันนี้ทุกคนมุดแล้วก็เต้นอีกสวัง มือดท้าจะวนลงไดอยักหัวแบบมีของสุกล้วทุกคนหัวแบบมีของสุกใส่หมวกก็น้องนัาเตินมันนี้มาใส่แอนใส่แอนแล้วก็วุ่นวุ่นหรือว่ามาเป็นทุกคนจบพี่ โอเคไหมทุกคนเราไปเจอกันตอนที่น้องดิมกับน้องด่าใส่ฟุ้นแล้วเนาะแล้วก็กำลังสีฮดไปกันเลยนี่ทุกคนมันพอน้องดิมกับชุดสวนเห็ดขักขนาดมือหนึ่งฮดมือหนึ่งจับสุกน้ำคุณดินไหมเลยได้ฮดเอาลายเลยเอาไปยังไงจะฮดเอาลายอืม ใดญ่ละเขาจเพราอยาแ,แมงกินนนี่เดือดย,ยังเนาะงอมะก,การเนาะหายใจผู้สูงหท้าใหถึงมามาซีดเนาะเพาะไม่ไหมโอเคทุกคนนี่น้องดีบก่ดี ไปเพาะหมดพักน้องด้านเมืเ้อหงอนแล้วกะเขือมีกะเขือมีรลายพักแต่อยนี่โอเกืบลมแมกทัวร์ครับโอเคทุกคนไม่อ,อร่อยนะคะน้ำบวกดีเด้อพอ่อหมดหลายก็หานเลยแม่ บัวหนึ่งระมาณจากซีหาต้นนี่ก็ได้กกแล้วนะไม่ต้องประจัดน้ำนะจะเห็นดูอยู่ว่ามีด ì โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับนังดาค่ะก็พอแล้วก็ขคอตุล,ลาไปก่อนก็ขอขอบคุณที่คนมาดูคลิปนังดีมกับนังดาแต่เต้อนจินจ,นจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้นังดีมกับนังดาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ่งดิง,ดง,ดง,ดงเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซองนังดีมดนองดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล้าคำว่าสบายดีสวัสดีนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเด้อบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย